เอ่อเรียนมาวันนี้ ก็มาพร้อมกับ ตัวแทนคณะญาติ ผู้เสียชีวิต แล้วก็ทีมทนายที่ได้ทำงานมายาวนานนะคะ ฝ่ายกฎหมายแล้วก็ดิฉันก็เป็นตัวแทนของพี่น้อง เราจึงตั้งคณะขึ้นมาเพื่อทำงาน เกี่ยวกับการทวงความยุติธรรม อันนี้ตา ไม่ไม่ใช่ตาอย่างอื่นเลยนะตาช่าง ใช่ไหมคะเป้าหมายคือความยุติธรรม และทางตำรวจเนี่ยเป็นกระบวนการยุติธรรมขั้นต้น ที่สำคัญที่สุดที่เป็นที่พึ่งประชาชน นะคะ เราก็อดทน ผ่านเวลามา สิบสาม ปี ในนี้เดนก็ถือโอกาสมอบเอกสารและเดี๋ยวจะอธิบายท่านอีกทีนะคะให้ อันนี้ให้ท่านผบตร นะคะ
เดี๋ยวถือให้สื่อ จับภาพให้หน่อย
เนี่ย ค่ะ ซึ่งในนี้ ก็เรียนจะให้ท่านได้ดูเลยนะคะ ก็จะมีเอกสารอยู่ ไม่ทราบอันนี้สามชุดที่ท่านมอบให้ ท่านท่านจะมอบให้ให้ให้ใคร
อ่าให้ท่านใช้ประโยชน์
เหมือนเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มาสามเหมือนกันนะคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับผม
แล้วก็ <coughs> ดิฉันจะได้
สื่อใช้ประโยชน์ ชุดนี้ด้วยนะ
อธิบาย นะคะ ก็คือว่า ในจดหมายฉบับนี้เนี่ย เราบอกว่าคณะเราเนี่ยทำงานเรื่องทวงความยุติธรรมโดยเฉพาะ นะเพราะเวลามันผ่านมา นานมากแล้ว ทีนี้เรื่องราวคดีความเนี่ยอย่างไรเสีย มันก็ยังไม่หมดอายุ ยังไม่หมดอายุความ นะคะ ทีนี้เราพบว่า หลังรัฐประหารแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันหยุด นะทุกอย่างมันหยุด ถ้ากระบวนการยุติธรรมขั้นต้นก็พบว่า มีผู้ที่ผ่าน ทางตำรวจได้ทำสำนวนคดี
ครับ
เพื่อทำชันสูตรพลิกศพซึ่ง ทั้งหมดเนี่ย ไปสามสิบสาม นะที่เหลือ ยังไม่ได้ทำรวมทั้งทหารด้วย
ครับ
หกสิบสองศพ นะคะหกสิบสองศพ เราจึงมาขอ ท่าน ผบตรให้มีคำสั่งเร่งรัด ไปยังพนักงานสอบสวนท้องที่ที่พบศพ นะฮะเพราะถือว่าอันนี้เป็นการปฏิบัติภารกิจตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา นะฮะ แล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ย วันนี้เป็นวันแรก ที่พรบ
กำหนดระยะเวลา
กำหนดระยะเวลา มีผลใช้บังคับ
การปฏิบัติหน้าที่ทางการยุติธรรม
นะคะเพราะฉะนั้น เราจึงเพิ่มเติมว่านอกจากท่านต้อง อทำไปตาม กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งไม่ได้ทำ มา สิบสาม ปีหรือ สิบสอง ปีแล้วเนี่ย ท่านก็ ขอความกรุณาว่า เราก็จะได้ใช้พรบใหม่ เพื่อที่ท่านจะได้นัดหมายเรา ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร เพราะว่าคดีความนี้มันยาวนาน แต่ตรงนี้เราก็จะไม่ได้ไปเร่งรัดท่าน เพราะว่าให้ท่าน นะ เดี๋ยวต้องถามทางทนายให้ท่านเป็นผู้กำหนดเวลาถูกไหมคะ นะฮะในการที่จะ แจ้งความคืบหน้า แต่อย่างไรก็ตาม นะ สิ่งที่เราได้ช่วยท่าน นะฮะก็คือ ตัวนี้ เรามีรายชื่อ ที่ท่านเห็นนะฮะ รายชื่อเนี่ยเรามีสองอัน รายชื่ออันนี้ที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นรายชื่อทั้งหมด ซึ่งเราทำด้วยความยากลำบาก ก็คือ เก้าสิบห้าศพ นะในนี้ ในนี้เนี่ยบอกรายละเอียดค่อนข้างหมด ว่าชื่ออะไร เกิดเหตุที่โรงพักไหน โรงพยาบาลที่ชันสูตร สาเหตุการเสียชีวิต ถ้ามีการไต่สวนก็เขียน นะฮะในนี้เราทำ การบ้านไว้ให้ท่านทั้งหมดเลย นะฮะแล้วอีกใบหนึ่ง ขอไปใบนี้ ใบนี้ นะฮะเดี๋ยวดิฉันก็จะ ถ้าถ้าท่านอยากได้เพิ่มแต่ที่นี่มีแล้วนะฮะ ในใบนี้เนี่ย ก็จะมีบอกโรงพัก
ครับ
บอกหกสิบสองคน
ครับ
นะซึ่งเรียกว่า จะทำให้ทางตำรวจทำงานง่ายขึ้น
ครับ
นะเพราะว่าถ้าถ้าปล่อยท่านกว่าจะรวบรวมเรื่องมันเก่า นานมากแล้ว ก็คงยากแต่ว่าอันนี้จะง่ายขึ้น ดังนั้นก็จะมีหมดว่าโรงพักอะไรนะฮะ ในที่นี้เราพบว่าชนะสงครามเนี่ยเยอะมาก ถามว่าทำไมเยอะเพราะมีทหารอยู่ด้วย ดังนั้นที่เรามาเรียกร้องเนี่ยเราไม่ใช่เรียกร้องเฉพาะพลเรือน เราเรียกร้องให้ผู้เสียชีวิตทั้งหมด นะแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจของพวกเรา นะว่าเราต้องการความยุติธรรมเนี่ยเท่าเทียมกัน จะเป็นทหารพลเรือนเหมือนกัน นะคะ ชนะสงครามเยอะมากตามมาด้วยลุมพินี นี่นะฮะ ก็ เราอาจจะไป เยี่ยม แต่ละโรงพักเพราะนั้นก็ นอกจากท่านผู้บังคับบัญชาจะกรุณาเร่งรัดแล้วประชาชนก็จะตามไปด้วย นะฝากบอกท่าน คนที่ดูแลด้วยนะอันนี้นี่ก็ เป็นเรื่องที่ว่า อยากจะให้ คือมันเวลามันผ่านมานาน แล้วท่านก็คงรู้ว่า ประชาชนที่มาในครั้งนั้นเนี่ย พวกท่านเนี่ยถ้าถ้าอยู่ จะรู้ดีที่สุด ว่าสัมพันธภาพระหว่างผู้ชุมนุม กับตำรวจเป็นอย่างไร
ดีมาก
ท่านเข้าออกได้ ตลอด ท่านเป็นคนตรวจอาวุธพวกเรา นะตำรวจเป็นผู้ตรวจอาวุธพวกเราว่า ใครมีอาวุธแล้วเราพบว่าถ้าเราจับคนที่มีอาวุธได้ เราก็ให้ตำรวจเอาไป นะสัมพันธภาพนี่ดีผู้สื่อข่าวเดินได้ทุกจุด ตำรวจเดินได้ทุกจุด ฝ่ายความมั่นคงหรือคนต่างประเทศเดินได้ทุกจุด นะ เพราะนั้น <coughs> เมื่อมันเกิดความเสียหายขึ้น นะความเสียหายอันนี้มันสร้างบาดแผล ในจิตใจประชาชนจำนวนมาก ไม่ไม่แต่เฉพาะญาติ นะญาตินี่เขาสูญเสียเงินเนี่ยมันไม่ใช่ ที่จะเยียวยาได้ ทีนี้คนเนี่ยถูกกระทำ ด้วยอาวุธครั้งหนึ่ง แล้วตามมาด้วยว่ากฎหมาย ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมเท่าที่ควร นะเพราะนั้นเราหวังว่า เอ่ออยากจะให้ทางตำรวจได้เข้าใจถึงความเจ็บปวด ของพี่น้องประชาชนและญาติผู้ที่สูญเสีย และได้ใช้ความอดทน มาตั้งสิบกว่าปี เราก็หวังว่าท่านคงไม่ใช้เวลานานเกินไปและเราได้พยายามช่วยท่าน นะว่า ใคร ตายที่ไหน ด้วยสาเหตุอะไรโรงพยาบาลอะไร เราก็ค้นไว้ให้หมด แต่เดียนก็อยากจะเรียนว่า นี่อาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ถ้าหากท่านพบ อาจจะพบข้อมูลที่ต่างจากเรา ก็เป็นได้ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราส่งให้ท่านเนี่ยถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราเราพยายามทำละเพื่อว่าให้ท่านทำงานง่าย อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่เราอยากจะแจ้งว่า เราจำเป็นต้องทำนะเพราะว่า เราคำนึงถึงพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ถ้า เขาถูกจัดการด้วยอาวุธ แล้ว เขายังมาถูก ความไม่เป็นธรรมทางกฎหมาย แล้วยังถูก ประนามหยามเหยียดว่าเป็นผู้ร้าย นะคะ ดิฉันก็คิดว่ามัน มันเป็นการกระทำเหมือนฆ่าเขาหลายรอบ ฆ่าด้วยอาวุธ แล้วเหมือนฆ่าด้วยกฎหมาย แล้วฆ่าด้วยการลงทัณฑ์ของสังคม ซึ่งมันไม่แฟร์ฆ่าด้วยอาวุธเนี่ยเราให้เขาฟื้นไม่ได้ละ เพราะนั้นคนที่ยังเหลือมีชีวิตอยู่เนี่ยอย่างเดียวที่จะทำก็คือว่า ให้ความเป็นธรรมกฎหมายนะคะ เราไม่ได้เรียกร้องว่าต้องเข้าข้างนะ ทำตามความเป็นจริงเลย นะแม้กระทั่งทหารด้วย นะเพราะว่าเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เพราะนั้นความเป็นธรรมทางกฎหมาย แล้วก็ทำความจริงให้ปรากฏเนี่ยก็เป็นภารกิจของพวกเราที่มาทำอยู่นะฮะในวันนี้ก็ ก็ต้องรบกวนด้วย
ผมขออนุญาตเพิ่มนิดนึงได้ไหมครับ
ครับเชิญครับ
คือเนื่องจากได้มีโอกาสพบกับทางผู้รับผิดชอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในระดับสูง
ครับ
ก่อนอื่นนี่ผมเรียนท่านจากหัวใจผมนะครับ ผมชื่นชมตำรวจมาก ในปีพศนั้น ไม่ใช่มาเอาใจนะฮะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เป็นจริงที่ผมกราบเรียนท่าน ก็คือกรณีหกศพวัดปทุม ถ้าไม่มีตำรวจนะฮะที่อยู่บนตึกสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ทราบตึกไหนผมจำไม่ได้ บันทึกภาพของทหาร ที่ยิงลงมาจากรางรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมกับบรรยาย พร้อมกับโฟกัสทีละจุดทีละจุดเนี่ย มันก็จะมีไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่าทหารยิงประชาชนสองมือเปล่าตายในวัดปทุม และตรงนี้นี่เนื่องจากผมได้มีโอกาสเข้าร่วมฟัง การวินิจฉัยการตายของศาลนะฮะ บางบางครั้ง ไม่ได้เป็นครั้งทุกครั้งนะฮะ หลักฐานอันนั้นเนี่ยเป็นหลักฐานที่สำคัญมากเลย ที่ทำให้ศาลเนี่ยในความเห็นส่วนตัวผม ท่านมีคำสั่งการตายออกมาสี่ข้อ ว่าผู้ตายเนี่ยถูกยิงจากทหารบนรางรถไฟฟ้า บี ที เอส และมีสังกัดมีอะไรชื่อเจนชัดเจนทั้งหมดนะฮะ ท่านพูดในห้องในบัลลังก์นะฮะ อันที่สองบอกว่าผู้ตายไม่มีเขม่าวดินปืน อันที่สามเนี่ย ไม่มีการยิงต่อสู้ระหว่างชายชุดดำ กับทหารเลย ไม่มีเลยครับ อันที่สี่ก็คืออาวุธที่ นำมา เผยแพร่ต่อสาธารณะต่อหน้า สื่อและก็ สถานทูตต่างๆทั่วโลกนะ โดยเสกอูในวันนั้นเนี่ยรับฟังไม่ได้ อันนี้เนี่ยผมชื่นชมเพราะว่าคลิปของตำรวจนี่แหละฮะ เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ และอันนั้นเนี่ยเป็นการสะท้อนเลยว่าจิตวิญญาณของตำรวจก็คือรักความยุติธรรม รักกฎหมายและรักประชาชน แล้วเราก็เลย มาหาท่านนะฮะเพื่อที่จะให้ท่านช่วยเป็นที่พึ่งทางความยุติธรรมให้พวกเราด้วยครับ
เรามาสานต่อนะคะในสิ่งที่เรารู้ว่า เวลาช่วงเวลารัฐประหารนั้นเนี่ยทุกอย่างก็หยุดไปหมด เราไม่ได้มาเพื่อที่จะมา ประณามใคร แต่เรามาขอร้องว่าได้ทำต่อภารกิจนะฮะเพื่อเพื่อเพื่อประเทศชาติประชาชน ถ้าเราจะเดินหน้ากันต่อไปเนี่ยกระบวนการยุติธรรมต้องเดิน ถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่เดินดิฉันเป็นห่วงมาก
ครับ
นะคะ แล้วก็ไม่ทราบทางทนาย
ไม่มีอะไร
จะเพิ่มอะไร
ไม่มีครับอาจารย์อาจารย์ฝากได้เลยครับ
<laughs> ก็ก็ถ้าอย่างนั้นก็ก็ให้เข้าใจนะฮะว่า เราเข้าใจว่าทำไมต้องหยุดไป ในเวลาแปดปีเก้าปี
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็มองในแง่ดีว่ากำลังจะมีการเลือกตั้ง นะฮะแล้วก็ น่าจะมีบรรยากาศที่ทำให้ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ทำงานได้ สะดวกขึ้น นะฮะเพราะนั้นเราก็เลยถือเป็นโอกาสมาตอนนี้แล้วเราก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้า
ครับ
นะฮะฝากฝากไปยังท่านผบ.ตร.ด้วยค่ะ
ทางหน่วยดำเนินการนะครับทางผมเนี่ยรองโฆษกนะครับก็จะจะขอรับหนังสือนี้ไว้นะครับจากทางคณะคปชนะครับแล้วก็จะ นำเรียนนำเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นต่อไปนะครับแล้วก็
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเซ็นเซ็นรับให้ทางท่านอาจารย์
ได้ได้ได้ค่ะ
ได้ได้
ได้ครับ
ทีนี้ถ้ายังไงก็รบกวนว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็จะเซ็นรับเอกสารของอาจารย์ธิดาหรือว่ากลุ่มคปชห้าสามด้วยนะครับ
จะ น่าจะประมาณการความคืบหน้า ให้เรามา เดี๋ยวท่านจะแจ้งพวกเราเมื่อไหร่นะฮะก็ได้นะฮะเรามีอีเมล กับมีชื่อ
ระบุไว้แล้วนะฮะระบุช่องทางติดต่อไว้แล้วครับผมครับพี
ชื่อเบอร์โทรศัพท์ นะคะ
ซี เจ ครับ
ค่ะ
ทัพเทพนี่ท่าน
เออ
อ๋อครับ
พอดีเขาเป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับ
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้อาจารย์จะไหว้ผมครับ
ความจริงพรบชุมนุมอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
นะฮะ
ครับ ครับ
ผมเป็นมาพึ่งนะ
ทำงานได้เลย
ครับ
เลยเที่ยวไว้เลย
อำนวยความสะดวกให้ตำรวจฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ เราคงจะไป โรงพักต่างๆนะเพราะว่า
ครับ
เท่าที่ดูชนะสงครามสิบแปด ราย สวนลุมประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ราย สน.ลุมพินี นะฮะ นางเลิ้งนี่สามราย ทุ่งมหาเมฆสองรายดินแดงเก้าราย พญาไท หกอาจจะเป็นห้าบวกห้าเป็นสิบเอ็ดราย ต่างจังหวัดสามราย เพราะนั้นก็เราอาจจะไปเยี่ยมชนะสงครามกับ ลุมพินีและดินแดงก่อน เพราะว่าเยอะ แต่ชนะสงครามที่เยอะนี่คือเยอะทหาร
เยอะมาก
อ่าเยอะทหารนะเพราะเราจริงใจว่าทหารหรือประชาชน ก็ไม่ควรเสียชีวิต แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จงเกลียดจงชัง นะฮะเพราะว่าประชาชน ไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน เราอยู่ที่นี่ตลอด ไม่เคยมีปัญหาเลย
กับตำรวจไม่มีเลย
นะฮะ <laughs> ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าอยู่
โรงพยาบาลตำรวจก็ไม่มีปัญหาด้วยนะครับ
อยู่ใกล้ๆ แล้วร้านค้าที่แถวนี้เขาก็บอกว่า เขาไม่เคยมีอะไรเสียหาย
ไม่มีตีชิงวิ่งราวไม่มีเรื่องเกิดขึ้นเลย
กระจกก็ไม่มีรอยแม้แต่ขีดข่วน
แมวข่วนก็ไม่มี
ไม่มีแต่ว่า สังคมก็อาจจะเชื่อไปส่วนหนึ่งแล้ว เพราะนั้นพวกเราที่มีชีวิตอยู่ก็มีหน้าที่ที่ว่า กู้ความเป็นธรรมทางกฎหมาย ความเป็นธรรมทางสังคม นะอย่าให้เขา วีรชนเหล่านี้ถูกฆ่าหลายหลายครั้ง แล้วก็ สังคมไทยไม่ควรจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นอีก
อืมไม่ควรจะเกิดอีกแล้ว
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะว่า มันไม่ควรจะทอดทิ้งเรื่องเช่นนี้ในประวัติศาสตร์ โดยที่ไม่ทำอะไรเลย นะคะแล้วถ้ามันเกิดซ้ำอีกเนี่ยมันก็เป็นความผิดของพวกเราทุกคน
อืม
ที่ไม่ได้ทำหน้าที่
อืมป้องกัน
นะคะเนี่ยก็ฝากฝากเอาไว้
ครับ
ก็ต้องขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขออภัยที่มารบกวนนะครับ
ท่านไปไหนต่อไหมครับ